สวัสดีครับ วันนี้จะบอกเคล็ดลับ การ เอาน็อต นี่ฮะหัวมันเสียเยินหมดแล้วเนี่ยยับ ออกจาก ล้อรถง่ายๆครับแบบง่ายๆก็คือ ตัด แผ่นสังกะสีมา ปะประมาณเนี้ย มันเข้าได้เราก็ ทำมันเป็นวงนี้แล้วเราก็ นี่นี่มันตรง ถ้าให้ตรงนี้ให้มันอยู่ตรงเหลี่ยมมัน ตรงเหลี่ยมเพื่ออะไรรู้ไหมครับเพราะเราจะได้ รู้ว่าเหลี่ยมน็อตมันอยู่ตรงไหน พอรู้ว่าเหลี่ยมน็อตไหนเราฟึบ ดันเข้าไป แล้วเราก็ตอก ตอกให้มิดครับ ดูอันนี้ผมทำไปแล้ว เอาอันนี้เดี๋ยวมันต้องเอาไว้ใช้ นี่เรา เห็นเหลี่ยมไหม เราเห็นว่าเหลี่ยมอยู่ตรงไหนเราก็ อืม
Action
ตอกไปเลย ตอกให้มิด แล้วก็ ส่วนนี้ ชึบ ไป แล้วก็สี ตรงนี้ใส่นี่ เพื่อให้ชัวร์ที่สุดก็คือเราต้อง มีครับ ค้อน ตอกตอกไปแล้วเราก็กดลงด้วย ใจดีต้องสองคนครับถึงจะดี สองคน ตอกคนหนึ่งกดคนหนึ่ง ตอกเนี่ยอึ้ง อึ้ง กด แล้วมันก็จะออกเอง อันนี้ผมทำไว้แล้ว เทคนิคง่ายๆ เนี่ยครับ ออกแล้วเราก็ ดูมันจะสนิทมาก มันจะได้ออกเราก็ นี่ยัด กระทุ้งออก บางทีถ้ามันแน่น แน่น แน่นมาก มันไม่ออกเราก็ต้อง เอาเหล็กสกัดเนี่ย มาตอกตรงนี้
อย่าพึ่งอ้าว
อืมมาตอก เหล็กสกัดมาตอกตรงนี้ เนี่ย รอบๆเดี๋ยวมันก็ จะออกเอง อันนี้คือแบบถ้ามันเอาไม่ออกนะ สมมติถ้ามันเอาแบบนี้ไม่ออก เราทำแบบเมื่อกี้นี้ อันนี้มันออกแล้ว เนี่ยครับ เทคนิคง่ายๆครับ อุปกรณ์ก็มีเท่านี้ครับ ส่วนอันนี้ก็พอมัน อันไหนที่เราเอาออกเราก็ออก ตอนนี้เราก็ เอาไว้ขันอันที่ไม่ออก เนี่ยนะครับ เทคนิคง่ายๆ ของการ เอาน็อตออกจากล้อ แค่นี้นะครับ แล้วแล้วอย่าลืม กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไป แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ